It's time of year Aomori Apple season is starting. ฤดูกาลแอปเปิลอาโอโมริจากประเทศญี่ปุ่นของปีนี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว โดยสภาความร่วมมือจังหวัดอาโอโมริประเทศญี่ปุ่น ได้มีการจัดงานแถลงข่าวเพื่อแนะนำแอปเปิลอาโอโมริ 8 สายพันธุ์สำคัญ ได้แก่ ฟูจิ ซันฟูจิ โอริน คินเซ เซไกอิจิ ชินาโนะโก มุสึ และเมเกสึ โดยในงานได้รับเกียรติจากนักแสดงสาว แพทตี้ อังศุมาลิน ศิรพัฒน์ศักดิ์เมธา มาร่วมงาน พร้อมให้ความมั่นใจว่าแอปเปิลอาโอโมริจากประเทศญี่ปุ่น อร่อย หอมหวาน คุณภาพสูงระดับสากล เหมาะสำหรับเป็นของขวัญและของฝากในทุกเทศกาล ณ เดอะเวสทินแกรนด์ สุขุมวิท แบงค็อก สำหรับผู้สนใจสามารถหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ได้แก่ เซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์ ท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ต กูร์เม่มาร์เก็ต ฟู้ดแลนด์ซูเปอร์มาร์เก็ต แม็กเวลู โลตัส และอื่นๆ โดยสายพันธุ์บางพันธุ์จะจัดจำหน่ายจนถึงเมษายน 2525
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆก็ดีใจมากค่ะที่แบบพอแพทดูแล้วก็อุ้ยปีนี้เป็นปีที่3แล้วที่แพทได้เข้ามาร่วมกับงานของ Apple Aomori นะคะก็แบบดีใจรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่แบบว่ามีโอกาสได้มาร่วมเปิดตัว Apple เรื่อยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ Apple เอากลับไปกินด้วย happy มากเลยค่ะ
ค่ะ
ใช
วันนี้ได้ลองชิม
่
ชอบรสไหนที่สุด
โอ้ยจริงๆแพทชอบหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะแพทชอบซันฟูจิแล้วเมื่อกี้แพทชิมโอลิงแพทก็ชอบคือแพทรู้สึกว่าแอปเปิลแต่ละพันธุ์นะคะมีความแบบเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันแต่ว่าก็พิเศษทั้งหมดเลยความหมายคือถ้าพอแบบจะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเลยแพทคิดว่าแบบมันยากมากเพราะว่าแต่ละสายพันธุ์คือมันอร่อยจริงๆแล้วแพทรู้สึกว่ามันเหมาะกับการกินในแบบแต่ละช่วงเวลาได้เลยแบบบางผลก็คือรู้สึกว่าช่วงเนี้ยแบบเหนื่อยๆกินอันนี้จะสดชื่นนะ ช่วงนี้ต้องการความหวานกินอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มีคำพูดบอกว่า Apple Aomori เนี่ยเป็น Apple ที่อร่อยที่สุดในโลกแพตตี้คิดว่าอะไรที่ทำให้เขาได้รับขนานนามอันนี้ค่ะว่าเป็น Apple ที่อร่อยที่สุดในโลก
แพทว่า เดิมทีแพทว่าก็ต้องมาจากเรื่องของการผลิตเลยแหละกระบวนการผลิตการดูแลของเขาที่แบบใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แอปเปิลนี้ก็ปลอดภัยก็คือเด็กๆก็ทานได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแพทว่าเนื้อของเขามันพิเศษอะหมายถึงว่าเนื้อเขาแบบบางทีมันแน่นกัดไปแล้วมันแบบมันกรอบมันหวานมันฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแถมแบบเม็ดก็ไม่ค่อยมีคือถ้าปอกมาก็จะแบบเนื้อแน่นๆเต็มๆเลยใช่
ตอนเดียวแต่ตอนนี้ คุณแพตตี้ดูแลตัวเองยังไงบ้างคะแบบว่าหลังจากที่มีน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ดูแลตัวเองยังไงบ้างเหรอคะ <laughs> จริงๆก็ตอนนี้ก็ต้องหาเวลาพัก หาเวลานอน ให้ได้มากที่สุดก่อนค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่น้องกินนมทุกๆ3เดือนอยู่ก็คือต้องตื่นมาแล้วเราเองเราก็ต้องปั๊มนมทุกๆ3ชั่วโมง <laughs> ก็ต้องนอนให้ดีแล้วก็กินให้ดีค่ะใช่แค่นั้นเอง
อย่าง Apple เขาบอกว่าช่วยในเรื่องของการให้น้ำนมด้วยแล้วก็
ค่ะ
ช่วยในเรื่องการดูแลสุขภาพด้วยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่แบบว่าอยากจะแบบทำให้อยากทานมากขึ้นไหมคะ
ก็แพทแค่รู้สึกว่าหนึ่งคือแอปเปิลเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างที่บอกคือพอแบบวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ยเขาสูงเนี่ยเรากินไปแล้วก็หวังว่าน้องน้องก็จะได้ผ่านจากน้ำนมเราไปด้วยเหมือนกันก็ช่วงนี้ก็คืออะไรที่มีประโยชน์อาหารที่มีประโยชน์เราก็จะพยายามที่จะกินอันนั้นด้วยค่ะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพออืม
อย่างช่วงเทศกาลปีใหม่เนี้ยมีเตรียมอะไรให้พี่แดนบ้าง
ค่ะ
Apple เนี่ยน่าจะเป็นของขวัญที่ดีไหมคะ
คือพี่แดงก็วันนี้มาส่งค่ะก็มาส่งเขาก็รู้ว่าโอ้มางานนี้เหรอได้ได้เดี๋ยวเขารอกินนะทุกคนก็คือพอรู้ว่ามางาน Apple ก็จะรอกินกันหมดเลยทั้งคุณแม่ทั้งพี่แดนทุกคนแบบเพราะว่าติดใจกับ Apple จริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกคือแพทมีโอกาสได้กินครั้งแรกที่ Aomori เลยแล้วก็รู้สึกว่า โอ้ยมันเป็น Apple ที่พิเศษมากๆเลยเพราะแพทไม่เคยกิน Apple อร่อยขนาดนี้มาก่อนจริงๆก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่นะวันนี้คนไทยก็จะได้กิน Apple ของทางญี่ปุ่นโดยที่ไม่ต้องบินไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าการไปจังหวัด Aomori เนี่ยเพราะว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเพราะมันเป็นจังหวัดแบบจังหวัดที่ต้องแยกออกไปเหมือนกันใช่ค่ะ
แล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะอยากให้คุณแพตตี้เชิญชวนคนไทยค่ะในการทาน Apple Aomori แล้วก็ซื้อเป็นของขวัญในเทศกาลปีใหม่
ได้ค่ะก็สำหรับสาย Apple นะคะก็อยากให้มีโอกาสได้ลองชิมนะคะเพราะเชื่อว่ามันก็อร่อยมากๆเลยเพราะตั้งแต่กินมาก็คืออันนี้อร่อยจริงๆแล้วก็คิดว่าทุกคนจะติดใจนะคะก็มีขายแล้วในช่วงนี้ก็รีบทานกันนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะหมดแล้วก็อาจจะโอกาสหน้าก็คือต้องรอปีหน้าเลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้เทศกาลปีใหม่ด้วยยังไงก็ ถ้าใครยังนึกไม่ออกว่าจะหาอะไรเป็นของฝากก็เป็น Apple ก็ได้นะคะพิเศษมากๆเลยค่ะก็ฝาก Apple Aomori ด้วยนะคะ
ใครมีคำถามอะไรถามได้เลยค่ะ ไม่มีคำถามเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ